ศึกเดือดสามช่องอดีตนางเอกย้ายช่องหนีเรตติ้งดิ่งลง ช่องเจ็ดโดนยับในบ่วงวิมาลาได้พระนางลูกรักมาถูกคอมเมนต์ชาวเน็ตซัดยับแต่เรตติ้งชนะขาดสองช่องแพ้แบบสูสีที่ผ่านมาเรตติ้งละครวันจันทร์อังคารงานนี้สองช่องดังอย่างช่องสามและช่องเจ็ดคู่คี่สูสีแบบเบียดกันสุดๆหายใจรดต้นคอเลยทีเดียวเริ่มที่บ่วงวิมาลาของวิกหมอชิตที่นำแสดงโดยมิกค์ ทองระย้าและสองสาวเปรี้ยวทัศนียาและปูเป้เกษรินทำไปได้ สามจุดห้า ถัดมาคือพิศวาสฆาตเกมช่องสามนำโดยเจมส์จิรายุและจีน่ายีนาที่ดราม่าเข้มข้นลุ้นระทึกทุกหยาดหยดทำไปได้ สามจุดสอง ส่วนวิวาฟ้าแลบของช่องวันสามสิบเอ็ดการพบกันครั้งแรกของนางเอกมากฝีมือปุกลุกฝนทิพย์อดีตนางเอกช่องเจ็ดและโตโน่ภาคินเรตติ้ง สองจุดสี่ และล่าสุดเดือดกลางอินสตาแกรมนางเอกช่องเจ็ดปูเป้เกษรินจากละครบ่วงวิมาลาที่กำลังออนแอร์อยู่เมื่อเจ้าตัวโพสต์คลิปจากละครลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วเจอคอมเมนต์แรงว่าไม่สวยเป็นนางเอกได้ยังไงไม่เหมาะกับพระเอกมิกค์ ทองระย้าผู้จัดกับช่องดันกันจริงงานนี้ปูเป้มาตอบคอมเมนต์กลับพร้อมกับเผยความรู้สึกว่าแบบนี้แรงไปนะคะหนูขอโทษนะคะที่ยังทำได้ไม่ดีพอในสายตาคุณหนูรู้ตัวว่าหนูไม่ใช่นางเอกที่สวยที่ดังที่คนรักมากมายแต่หนูก็มีความตั้งใจใส่ใจพยายามปรับปรุงทุกๆคอมเมนต์ที่ว่าหนูคุณรู้ไหมละครเรื่องนี้กว่าจะถ่ายจบหนูผ่านอะไรมาบ้างหนูอาจจะยังไม่ดีในสายตาใครๆอันนี้หนูไม่เป็นไรแต่อย่าดึงแม่ดึงพี่ๆหนูมาเกี่ยวข้องค่ะเพราะเขาทุกคนช่วยหนูดูแลหนูเป็นกำลังใจให้หนูทำให้หนูมั่นใจในตัวเองมั่นใจในสิ่งที่คิดว่าไม่คิดว่าตัวเองจะทำออกมาได้ดีและจนวันนี้ละครถ่ายจบเขาก็ยังเป็นกำลังใจที่ดีคอยสนับสนุนในทุกๆวันที่ละครออนแอร์คุณผิดหวังไม่ชอบในตัวหนูได้แต่หนูไม่อยากให้แม่และพี่ๆต้องมารู้สึกเสียใจและรู้สึกแย่กับคอมเมนต์ที่กล่าวถึงเขาแบบนี้คำพูดบางคำอาจจะไม่มีความหมายสำหรับใครๆแต่สำหรับหนูมันแย่มากๆค่ะปูเป้เกษรินผู้ที่รับหน้าที่ถ่ายทอดบทบาทวิมาลาเผยถึงเรื่องนี้ว่าเป้รู้สึกโชคดีมากค่ะที่ได้มีโอกาสรับบทวิมาลาสาวที่มีเหตุผลทำทุกอย่างแบบมีความคิดเป็นคนที่รักความถูกต้องที่สุดเป็นบทที่ยากซึ่งกดดันมากต้องขอบคุณที่พี่นักแสดงทุกคนผู้กำกับพี่หนิงปณิตาผู้จัดคือทุกคนทั้งช่วยกันผลักดันช่วยกันดันจนทำให้เป้ผ่านความยากนั้นมาได้เป้บอกเลยว่าบ่วงวิมาลาเป็นละครที่จัดหนักเข้มข้นทุกอารมณ์จริงๆ